ครับผมเอกมิตซูพระนครสายไหมนะครับ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูในส่วนของตัวจอที่ผมเปลี่ยนให้นะฮะอันนี้ผมให้ดูเป็นจอตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นชิปเป็น Snapdragon นะแล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ แท้ด้วยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ไว้ต่อเวลาต่อจากจอภาพด้านหน้านะครับไปฉายที่จอกลางด้านหลังนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเราเนี่ยที่เราติดตั้งให้เนี่ย นะฮะจะมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับเพราะเขาทำเป็นปลั๊กตรงรุ่นของ Xpander มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวจอที่ผมติดตั้งให้เนี่ยจะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบต่อ Wi-Fi จี พี เอส สี่ จี ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับอันนี้ผมพามาดูช่างที่ติดตั้งเลยนะครับจะให้เห็นกันเลยว่าจอเนี่ย อันนี้คือจอเดิมติดรถนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลั๊กเดิม นะครับปลั๊กเดิมติดรถอันนี้เป็นปลั๊กอ่า ปลั๊กไฟนะพี่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กกล้องหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันไม่ไม่ได้ตัดต่อยังไง อันนี้เราให้เห็นเห็นเลยฮะพอเห็นพูดกันหลายกระแสแล้วเกินว่าไปตัดต่อปลั๊กอะไรต่างๆเห็นไหมครับผมมีปลั๊กสำเร็จมาจากโรงงานเรียบร้อยตรงรุ่นนะฮะไม่มีการตัดต่อด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับอันนี้ต่อเข้าไปแล้วนะฮะต่อตัวจ่ายไฟนะครับ ก็คือใช้ไฟเดิมนั่นแหละเข้ามาสู่ในจอใหม่ นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้จะเป็นสายอะไรพี่
อันนี้เป็นกล้องครับเสียบเข้ากล้องตัวเดิมของรถ
อันนี้เป็นกล้อง
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนจอกล้องตัวเดิมอันนี้เสียบเข้าปลั๊กจอ
โอเค
Android
โอเค
ครับ
นะฮะแค่นี้ก็ดูออกแล้วนะครับว่ามันไม่มีการตัดต่อเลยสายไฟใช้ชุดเดิมแล้วก็เป็นซ็อกเก็ตที่ทำมาจากโรงงาน เป็นแบบสเปคตรงรุ่นด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธี ต่อจอเสร็จแล้วออกสามหกศูนย์ได้ยังไงนะครับจะได้ไม่ต้องมากังวลกันว่าติดจอไปแล้วไปเกี่ยวอะไรกับระบบไฮบริดไหมไม่เกี่ยวกันเลยนะครับโอเคครับนี่ผมพามาดูไส้ในของตัวกล้องแล้วอันนี้เป็นกล้องที่สามหกศูนย์ที่อยู่ด้านข้างนะฮะ อ่าผมให้ดูเลยว่าอันนี้เป็นแจ็คนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะสมมุติว่ากล้องตัวนี้เสียเนี่ย เราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวกล้องข้างนอกได้ไม่ได้เกี่ยวกับสายไฟด้านในนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสายไฟชุดที่มีการพ่วงเข้าไปที่ตัวจอเท่านั้นเองนะครับเนี่ยให้ดูเลยฮะว่าเราไม่มีการตัดต่อเป็นแจ็คหมดเห็นไหมครับ โอเคขอบนะครับจากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการต่อสามหกศูนย์เนี่ยต่อยังไงนะครับกล้องสามหกศูนย์ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะฮะแล้วก็มีสายไฟสายไฟเนี่ยเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับทั้งสี่เส้นก็คือมีกล้องหน้าที่มีที่กระจกมองข้างนะฮะซ้ายขวาแล้วก็มีตัวกล้องด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่าสายไฟทั้งสี่ชุดเนี่ย มันจะมาที่ไหนนะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่ช่างพี่ช่างจอมนะฮะตอนนี้สายไฟทั้งสี่เส้นนะครับหน้าหลังและก็ด้านข้างทั้งสองเส้นนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นสายที่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ หัวตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่านี่เราจะเสียบไปกับจอตัวสิบสามเนี่ย นะฮะให้เห็นเลยนะครับเราไม่ได้มีการตัดต่อหรือดัดแปลงอะไรและไม่ได้เกี่ยวกับระบบไฮบริดด้วย
อันนี้ก็เป็นขั้วเสียบ
นะครับอันนี้เป็นขั้วเสียบนะฮะแล้วก็ เสียบเป็นปลั๊กตรงรุ่นเข้าไปแบบนี้เลย นะครับอันนี้เป็นจอสิบสามที่ผมติดให้ลูกค้านะผมอยากให้เห็นจริงๆเลยว่ามันเป็นยังไง
ขั้วเสียบ นี่ นี่จอปลั๊กรถ
เห็นไหมฮะเป็นปลั๊กตรงรุ่นแล้วก็ จะมีตัว
อ่า
ตัวกระจายไฟนะครับ
อ่า
เข้าไปอยู่ตรงนี้
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องบอกเลยว่าคนที่เข้าใจผิดเนี่ยว่ามันไปเกี่ยวกับพวกระบบไฮบริดไหมอะไรยังไหมไม่เกี่ยวกันเลยครับ มันคือการเอาไฟตัวเดิมที่เป็นวิทยุตัวเดิมนั่นแหละมาใส่ในจอใหม่ แล้วก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันในการจับสัญญาณนะครับ กล้อง สามหกศูนย์ ทั้ง สี่ จุด โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
กับเทคโนโลยีเพื่อการควบคุม ที่สมบูรณ์แบบทุกสภาพถนน มั่นใจทุกโค้ง มาตรฐานใหม่รถยนต์ไฮบริด สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.